ครับก็มาอยู่กับช่องเปียกสกุลแก้วนะครับ ก็ห้าโมงกว่าแล้วครับ โรงงานปากบ่อครับ ดู รถดำเกือบสิบคันนะครับ โอ้ ก็เข้าคนละห้าเที่ยวครับ เปลี่ยนกันออกเปลี่ยนกันเข้าครับ ครับก็มาอยู่กับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นสามครับ Mark ที เก่านอกครับ สามพัน ชั่วโมงครับ อ๋อสามชาแล้ว โอ้ ตาเหมือน เย็นแล้วบ่ เย็นแล้วบ่ อ่า โอเคโอเค เจ้าฟูโซครับรถช่างนัดครับตัวนี้ ก็ไปดู YouTube ได้ครับ ขับรถเกี่ยวครับช่างนัด
แรงรถแรงรถแรง
ไป โอ้ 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 ก็อีกคันก็ไปเช็คแอร์ครับ อีกคันก็ ลาครับลาเช็ครถ โอ้บรรยากาศยามเย็นครับ วันนี้ก็น่าจะได้เกือบสองร้อยเที่ยวครับ ก็ถ้าลงปากบ่อด้วยก็สองร้อยบวก โอ้ ไป โอ้ ใส่ไม่ค่อยเยอะครับ เอาแค่พอดูสวย ดูครับ สติกเกอร์ตัดเสร็จเรียบร้อยครับแต่ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ติดครับ โอ้เอาขึ้นพร้อมกันเลย คันที่ไม่ได้ไม่ได้ใส่กันชนนะคันนั้นจะเป็นร้อยหกห้าครับ คันนี้จะเป็นร้อยเก้าห้ารักกี้ โอ้ ไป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  หาเที่ยวเปลี่ยนด้วย เทิง นำปืนไปแล้วเฟรมจอดก่อน จอดจอดก่อน ออกออก วางดำวางดำ อันตราย ห้าห้าเที่ยวเปลี่ยนสมพงษ์
ยายจัดมันคืนมาเลยเปล่า
โอ้ บรรยากาศยามเย็นครับ โอ้
เครื่องดื่มจัดมาให้ลูกน้องเลยไหม
เครื่องดื่ม
เออหรือรอบค่ำรอบเดียวเลย
ไปไปเปล่าเลยก็ได้ ลีโอสาม
หรือรถสามอะไรอีก
พญานาคสองแล้วก็โคกสอง เอาน้ำแข็งมาด้วยเด้อ เอ็มร้อยโซดาสองชุดก็ได้ เปล่าอยู่บ้านเลย เอาเอาคันนี้ โอ้ เสียงเสียงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปชมเอ่อ รถช่างนี้นะครับ โอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น โหลรถบริษัทขับแบบนี้บ่ ขอเสียงนะครับขอเสียงนะครับ ของแท้ ของแท้ครับรถช่างนี้นะครับ โอ้ ไป โอ้ คันนี้เป็นร้อยหกห้า ทำปั๊มหัวฉีดมาใหม่ครับแรงครับขอขอขอควันหน่อยครับ พอบอบอบอ เออ ยังไม่ได้ทำสีครับ ที่ว่าน้าไปหมดเลี้ยว โอ้โหครับ นี่ครับก็จะเป็น เจ้าตัวเล็กครับ Transformer ขับโดยป๋าจอยครับ คนนี้ขุดสระสวยครับขับมาน่าจะสามสิบกว่าปีครับ สวยครับ ขุดสวยแล้วขุดเร็วด้วยครับ เก็บงานเร็วมากครับ รถดำเก้าคันสิบคัน โอ้ดูครับ ดูอ่ะ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ ก็รถมันเยอะครับต้องเปิด ฝากระโปรงครับ ถ้าปิดก็ได้แต่เราก็เปิด ช่วยระบายความร้อนครับ โอ้ เดี๋ยวเราไปชมคันนี้ดีกว่า ไป เดี๋ยวเราไปชมรถช่างนี้นะครับ แรงบนอแรงบนอ ใส่เทอร์โบอย่างใหญ่ครับคันนี้ โอ้ ตาหวานครับคันนี้ก็ ผมซื้อเครื่องร้อยหกห้ามาไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ซื้อซื้อเครื่องร้อยหกห้ามาไว้แล้วครับ ยกชุดเลยเครื่องเกียร์หม้อน้ำ เดี๋ยวเสร็จแล้วดูก่อนครับ กดคันเร่งนะครับกดคันเร่งหน่อย โอ้ดูเสียง ของแท้ของแท้ เออ ฟังเสียงครับ โอ้ นิ่มๆครับ ประสบการณ์เยอะครับเขา ขับไม่เร็วครับ ขับเรื่อยๆครับ วันละสิบกว่าเที่ยวยี่สิบเที่ยวก็พอครับ วันไหนฟลุกๆหน่อยก็ยี่สิบกว่าสามสิบครับ โอ้ หอนครับหอน โอ้มาดูคันนี้ดีกว่า จะแรงหรือขี้โม้คันนี้นี่ โอ้ นิ่มๆเลย อ๋อ ก็ชมบรรยากาศครับ ทีมงานสกุลแก้วครับ ครอบครัวเดียวกันครับ โอ้โห